ชีวิตล่าสุดของหนุ่มสุวินิต สิบห้า ปีเป็นพระเอกที่ถูกลืม ขอหันหลังให้วงการ หนุ่มสุวินิต ปัญจมวัต พระเอกหนุ่มที่ใครๆก็คุ้นเคยกับฉากเอาน้ำแข็งถูหลัง จากหนังเรื่องจันดารา ฉบับปี สองห้าสี่สี่ และอีกหนึ่งบทบาทที่สร้างชื่อให้เขาจากการรับบทเป็นต้นกล้า ในละครเรื่องกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ซึ่งปัจจุบันได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง ผันตัวเป็นนักธุรกิจและไลฟ์โค้ชด้านการดูแลรูปร่างและสุขภาพอีกทั้งยังเป็นผู้ให้เสียงในสปอตโฆษณาเช่นกัน กาลเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ทำอะไรความหล่อเข้มของเขาไม่ได้เลยจริงๆ ปัจจุบันเขาเปลี่ยนไปมากจนจำเกือบแทบไม่ได้ ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวลงเสียงพากย์ต่างๆ ทั้งทำธุรกิจส่วนตัวแต่ก็ยังรับงานละคร งานพิธีกรอยู่ แฟนๆอาจจะเจอเขาตามงานต่างๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก โฮมอินชัวรันส์เวิลด์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ